สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะวันหยุด วันนี้ก็วันอาทิตย์ เพราะว่าผมทำงานผมหยุดทุกวันอาทิตย์อยู่ละ วันนี้ออกสายหน่อย แผนจริงๆแล้ว วันนี้นะผมกะจะไป เดินขึ้นดอย เป็นดอย แถวเชียงใหม่ครับเป็นดอยลังกาน้อยเนาะอยู่เขตแถวดอยอำเภอดอยสะเก็ดครับ ที่เป็นไวรัลอยู่ใน TikTok อยู่ตอนนี้นะครับวันนี้ก็เลยแยกทางแยกกับแฟนผมของน้องเนาะแล้วก็ ตัวผมเองเดี๋ยวจะพาไปดูตลาดนัดมือสอง ของเชียงใหม่เลยแหละ ชื่อตลาดนัดหนองฮ่อ นะครับ เราก็ จะรวมของต่างๆครับที่เป็นมือสองเนาะเอามานำขายจำหน่าย ตามราคาความพึงพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง ที่จริงมันถึงเที่ยงนะครับ ตอนนี้มันจะบ่ายละ เดี๋ยวลองไปดู เขาอาจจะเก็บร้านเป็นบางส่วนละ แต่บางส่วนที่เขาไม่อยากขนกลับ เราก็จะได้ราคาที่ถูกลง ยังไงเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้อยู่ติดไฟแดงอยู่แยกหนองจ๊อมเนาะ ผมจะตรงไปเส้นคันคลองนะครับห้วยตึงเท่านะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่ ยังไม่เคยมาตลาดนัดมือสอง หนองฮ่อนะครับ เดี๋ยว ผมทิ้งพิกัดให้ในข้อความแล้วกันครับผมเดี๋ยวกดดูด้านล่างแล้วกันนะครับ บรรยากาศวิวดอยเชียงใหม่ครับ ภูเขาตรงข้างหน้าจะเป็นภูเขาที่มันติดต่อกับห้วยตึงเท่านะ เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอสะเมิงนะครับ นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงครับ ช่วงนี้ฤดูฝน น้ำระดับน้ำปิงเพิ่มขึ้นสูง 2 วันที่แล้วก็ฝนตกหนักมากครับ น้ำท่วมตัวเมืองเชียงใหม่บางส่วนเลย <coughs> สวัสดี ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตลาดนัดหนองฮ่อนี่ จอดรถไว้ริมข้างทางนี่เลยนะครับ เพราะว่าชั่วคราวเนาะ เป็นช่วงตลาดนัดทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ตลาดนัดหนองฮ่อ ถามว่าอยู่ตั้งอยู่ตรงไหน ตลาดนัดตั้งอยู่ที่สภ.อะไรอะ ช้างเผือก นะครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ทางเข้ามีด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเดินกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถึงทางเข้าเดี๋ยวถ่ายต่อนะครับ ถึงประตูทางเข้าแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมง 15เนาะ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บของกันละ เครื่องบิน มีตลาดพระด้วยนะครับ
ไม่ใช่เหรียญเมื่อก่อน
เดี๋ยวพาไปดูของที่น่าสนใจกันครับ เริ่มเก็บของกันหมดละ
หัวใจแปดเปื้อนเรื่องลอย เพราะเศร้าใจมา
มีทางน้ำไหลผ่านกลางตลาดนัดนะครับ โอ้ เก็บของกันหมดแล้ว เดินดูก่อน มีเสื้อผ้า กันดั้ม มีพระเครื่องเลยนะครับ เอ๊ะน่าจะไม่อยู่ละร้าน หรือว่าวันนี้ฝนตก มีดพระ เก่าๆก็มีนะครับ นะครับฝนตกเมื่อคืนตกหนัก เดินทะลุไปเลย ถ้ามาตอนเช้าๆคนจะเยอะนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะ ตลาดจะมีช่วงวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับ ช่วงเช้า นะครับ บรรยากาศถ้าฝนตก จะลื่นๆหน่อยนะครับ ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เหลืออะไรอยู่ไหม พลาดแล้วต้องมาเช้ากว่านี้ เสื้อผ้าเสื้อกันหนาวมือสองนะครับ พระเครื่องก็มี เยอะมาก
ดูกันค่ะ
ดูกันเนาะแม่
เจ้า ดูเลย ดูเลย ราคาบ่แปง กันเอง
นี่แม่บอกราคาบ่แปงกันเองนะครับ ไม้สวยๆ วันนี้ขายม่วนก่อแม่
โอ้ เงียบประเดี๋ยวเนี่ย
เงียบกา แต่
บ่ฮู้จะว่าจะใด
อันนั้นเหมาะดีได้นะ ลายไม้ครับ
แกะละเอียด
แกะ แม่นแล้ว โอ้ สวย <laughs> เดี๋ยวแวะมาดูใหม่ครับแม่ เก้าอี้ เนี่ยครับ หีบเก่าโบราณ ขายหมดเลย ของมือสอง นะครับ พวกของโบราณเก่าๆ นะครับ ลาเล่หรือเปล่า ลาเล่ หางแมว นะครับ ผ้าฝ้าย ดูไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟ50 บาท นะครับดู
ผมพี่มนยาวแล้วนะ
นี่สวยดีเอานี่ดีกว่า
ตัดดีกว่า เราก็ข้างออกอ่ะหล่อนะ
40ได้ก็
โอ้ถูกแล้ว50
เป็นเนี่ยเอาวางนี่ได้ยังไงนะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะโอเค โอนเงินเนาะโอนเงินได้นะครับ
โอนได้อยู่
ได้เนาะโอเคเดี๋ยวโอนจ่ายนะครับ
หนึ่ง
นี่ของแต่งเนาะอันตรายเนี่ยกีตาร์
กีตาร์300ครับ
อ๋อพร้อมขาตั้งนะกะ
พร้อมขาตั้งครับ
อ๋อ
มีสายพร้อมครับ
งาม
โมเดลเหมือนจริง
ขั้วหลอดไฟเนาะ
สวิตช์ไฟ
จบ ไป ได้ไม้กอล์ฟมาอันหนึ่งนะครับ ไม่รู้เอาไปทำไมเดี๋ยวเอาไว้แต่งบ้านนะครับ เครื่องเล่นเทปคาสเซ็ต อ่ะมีไก่ด้วย โอ้กระเป๋า เจอกันแล้ว น้องหมา <laughs> เครื่องอะไรเครื่องอบเนาะ ของอบแบบฝรั่งหรือเปล่า หรือว่าเครื่องทำสเต็ก อ่ะ พระเครื่องที่นี่ขายเยอะนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยเก็บกันละ นี่ก็มีไม้กอล์ฟ นะ ไปเดินดูยาวๆครับ นี่ของเก่า ของสะสมโบราณ ซื้อไปแต่งบ้านได้นะครับ นี่สวย โอเค เดี๋ยวข้ามฝั่งไปดูฝั่งโน้นครับ บรรยากาศร่มรื่น มีน้ำและร่มไม้ไหลผ่านกลางตลาด นะครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ครับ
ใช้TikTok อะ
YouTube
อ๋อเหรอ
ถ่าย YouTube ครับเนี่ย
อ่านถ่ายแหละ
แม่
ถ่ายเลย ตั้งมาถ่ายวันเสาร์อ่ะคนนัก
วันเสาร์เนาะ
อ่า
วันเสาร์คนหลายแหละ
เขารีวิวได้
เออ
เนี่ยเขากู้เขายังได้เอี่ยคนมันก็แน่นเนาะ
ครับ ครับ
ถ้ามาวันอาทิตย์เวลานี่มันมีคนแล้ว
ผมมีแล้วกะ
น่ะกะ คนเปิ้นจะมาเปิ้นอยากมา
ครับ
ว่ามาได้ถ้าคนมันมีอย่างที่เขาไปไถ่มันมีประโยชน์ไงมันก็
<laughs> ครับแม่นแม่น
อ่า
วันนี้ออกควายตัวนี้ครับ
อ๋ออี
แม่น
รีวิวได้นะคะค่ะ
ตั้งใจ ตั้งใจแม่ไทยตอนที่เพิ่นกำลังเก็บนะแกเดี๋ยวเพิ่นจะโลดเฮ้อเนาะ
อ๋อ ได้กะอ๋อติ๊กซื้อตัวมาก่อนนึกว่าไทยอย่างเดียวเงี้ย
<laughs> แม่น
เออซื้อตัวก็ได้เหรอนั่นให้เพิ่นเอากองไว้ให้รถกะ
เลือกดูพอกันเนาะมีอย่างจับกันตาพ่อง
อ๋อตกแน่นอนอ่ะร้านตีเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนร้านอื่น
เนี่ย
เอานักรถเนี่ย
แต่ลม แต่ลมแต่ลม โอเคเดินดูไปเรื่อยๆครับ แม่ค้าบอกต้องมาวันเสาร์คนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ วันอาทิตย์นั้นคนจะน้อยหน่อย บวกกับฝนตกด้วยนะ ให้พิมพ์ดีดตัวใด พิมพ์ดีดตัวใดอ่ะ600ใช้งานได้ยังไงเนาะ อ๋อ ก็มีกล่องเด้อเหรอโอเค ไม่มีอะไรแล้วครับวายหมดแล้ว อ่ะย้อนกลับ เหมาซองแล้วเนาะ
ไว้ให้ตลอด
เป็นแต่ลม เนาะ
มีชุดหนึ่ง
เป็นชุดกะ
สีแดง รุ่นขนาด
อ๋อสีแดงไอ้แต่โครงใหญ่นะครับ อันนั้นตัวใดไอ้
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
เอาที่ของเมืองอ่ะ
<laughs> เอาคู่เดียวพอละไอ้กะครับ อ้าว แต่ลมเนาะ ลองเทสดูของบอส โอนจ่ายได้หน่อยเนาะ โอเคครับ ด้านในมีอะไรอย่างเครื่องเล่น MP3 สายชาร์จรวมเลยนะครับ ของร้านเขาเก็บกันหมดละ โน้ตบุ๊กก็มี แว่นตา แหวน มีจี้นะครับ กรอบแว่นต่างๆ ของเยอะ ไปแล้วครับแม่ที่หน้าปลากันเนาะ
ครับผมขอบคุณคร
ครัับ
บ
ได้2ชิ้นครับ มีแต่ของบอสเนาะ เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนใส่มอเตอร์ไซค์ ไม่รู้ใส่กันได้ไหม ไม่แพงครับต่อรองราคาได้ตามความพอใจเนาะ ของผู้ซื้อกับผู้ขาย เลย อุปกรณ์ วันนี้อากาศเย็นครับสบาย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงเมื่อคืนฝนตกอยู่นะครับ เนี่ยได้2ชิ้น ตลาดอยู่ตรง ติดกับแยกขวงสิงห์นะครับ search ได้เลยตลาดนัดมือสองหนองฮ่อเนาะ มีทุกวันเสาร์กับอาทิตย์ นะครับวันเสาร์ของจะเยอะหน่อยแนะนำถ้ามามีโอกาสพามาวันเสาร์นะครับของจะเยอะ คนขายก็เยอะคนซื้อก็เยอะเนาะ วันอาทิตย์คนจะน้อยหน่อย โอเคเดี๋ยวเจอกันต่อ EP หน้านะครับ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปลองแตรถเนาะว่าใช้ได้หรือเปล่า โอเค นะครับบรรยากาศทางเดินไปที่รถนะ ตอนเย็นก็ถนนเส้นนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารมีเครื่องดื่มขายนิดนึง <laughs> ดูตามภาพนะครับ ร้านอาหารตรงนี้อร่อย มีโอกาสต้องมาซ้ำอีกทีนึงครับ ชื่อว่าร้านลาบฮิมโก้งเนาะมีบริการเครื่องดื่มและอาหารเหนือ ด้านหน้าเลยนะครับที่ป้ายสีเขียวๆ ตรงข้ามรถเราเลย ถนนเส้นนี้ ตรงไปนะครับจะเป็นศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ โอเค ตลาดนัดมือสอง แนะนำ ให้ดูดีๆเนาะเพราะว่าตาดีได้ตาร้ายก็เสีย ส่วนใหญ่ก็ เหมือนดูผ้าครับเนาะ ข้างเอาเลือกเอาดูเอา โอเค รถเราละ อากาศวันนี้ไม่มีแดดครับ แต่ร้อนมาก อยากถอดหมวก ดูเหงื่อครับ ครับสำหรับวันนี้ ตลาดนัดมือสอง <laughs> ออกบ้านสาย หวังให้พ่อค้าเขาลดราคาให้ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะไม่อยากขนกลับแล้ว เขาอยากขายให้หมดวันนั้นเลยเนาะ ก็ได้มาราคาถูกนะครับ หลักก็มีแตรของบอส ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวต้องไปลองใส่แล้วใช้ดูนะครับ ว่าแตรเดิมเสียพอดีเนาะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นไม้กอล์ฟ ไม่รู้ว่าไปทำไมเหมือนกัน ถ้าวัยรุ่นจับอ่ะ ก็ตำรวจคงจะจับอะครับ <laughs> โอเค แต่ผมก็กะว่าเอาไว้แต่งบ้านนะครับ ไว้แต่งบ้านเนาะ ให้มันดูสวยงามนะครับ สำหรับวันนี้ตลาดนัดมีโอกาสมาเที่ยวได้นะครับ ตลาดนัดหนองฮ่อเนาะ ตลาดใหญ่มาก ถ้ามีเวลาทั้งวันอ่ะ เดินได้ทั้งวันครับ แนะนำมาแต่เช้าเลยประมาณ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปเนาะ จนถึงประมาณเที่ยงเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มเก็บของกันแล้วครับ ถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็มาแวะดูได้เนาะ พวกของโบราณ ของใช้มือสองต่างๆ รวมทั้งเสื้อผ้าเนาะ ข้างในก็มีบริการเกี่ยวกับเครื่องดื่มขาย อาหารขาย หลายอย่างครับ หลากหลาย มีโอกาสที่สำคัญคือพกเงินมาเยอะๆนะครับ ที่นี่ของถูกราคาดี ดีเลย โอเค เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมพาไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมต่อนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เปลี่ยนแตรแทนอันเดิมนะครับ เมื่อกี้อันนี้ลองแล้วดังดี ปกติ ฟังเสียงนะครับ เยี่ยม ถือว่าใช้ได้ครับ